สวัสดีเพื่อนๆโซเชียลครับ หายไปวันหนึ่งไม่ได้โชว์อะไรเลย วันนี้มีมายากลง่ายๆทำได้ที่บ้านอีกแล้ว อุปกรณ์ที่ต้องใช้คือผ้าเช็ดหน้า แล้วก็กรรไกร เราจะมาตัดผ้าเช็ดหน้ากัน ดูวิธีนะครับ ผมจะพับผ้าเช็ดหน้าก่อนเพื่อให้มันง่ายต่อการตัด ส่วนใครจะพับยังไงก็แล้วแต่นะครับ ส่วนผมจะพับแบบนี้ แล้วกัน พับกลับไป กลับมา กลับไป กลับมา โอเค ทีนี้เราจะมาตัดผ้าเช็ดหน้า กันดีกว่า ตัดยังไงก็ได้ให้มันขาดครึ่ง เดี๋ยว มันจะ ทีนี้ผ้าเช็ดหน้าของเราก็ขาดแล้วนะ มาดู ผมจะ ทำให้มันต่อกันเหมือนเดิม มาดูนะ เอาเป็นว่า เก็บมันเข้าไปก่อน ไม่ให้เห็น โอเค ทีนี้เราจะเสกคาถา มาดูกันเลยว่ามัน นั่นหรือเปล่า นี่ ผ้าเช็ดหน้ากลับมาต่อกันเหมือนเดิมแล้ว เห็นไหม ดู ไม่ขาด ไม่มีส่วนไหนขาดเลย เห็นไหมกลง่ายๆทำได้ที่บ้านนะครับ ตัดผ้าเช็ดหน้าแล้วต่อมัน โอเคนะ ได้ไหม